ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะเล่นเกมใหม่ เกมนักขนาดคิงนะครับ และผมจะอธิบายการเล่นและก็เล่นไปเลยนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงบ้าง นะครับ เริ่มแรกเลยครับแล้วก็จะเกิดมา ที่นี่นะครับ อ่ะ เกิดมาที่นี่แล้วก็เห็นกล่องใช่ไหมครับ ก็ใช้คอของเราเนี่ย ทุบกล่องไปครับ ทุบให้โดนนะครับไม่ใช่ทุบให้โดนนะครับ <laughs> แล้วก็กดคลิกขวาไปการเก็บนะครับ แล้วก็กดแท็บ เป็นการเปิด ของ เปิดกระเป๋าของเรา นะครับ อ่ะ กด H เพื่อเป็นคู่มือครับ ว่ามันต้องสร้างยกยังไงครับ ดูมันต้องสร้างยกยังไง แบบนี้นะครับ มีให้หมกอยู่รวมอยู่ไว้ตรงนี้นะครับ ก็มีอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ถึงหมกยกอันนี้ อันนี้ อันนี้ และอันนี้ เราต้องดูทั้งหมดนี้ เพื่อจะสร้างยกได้ครับ มันจะเป็นไปประมาณนี้ มันก็จะมีแต่หน้านะครับ หน้าสอง อ่ะ แบบนี้ หน้าเนี้ย เนี่ยแบบนี้ครับ นี่ แบบดูถึง ดูตรงหมกเลยนะครับ จาก ดูตรงนี้ หมกเลยครับ ให้หมกเลยถึงตรงนี้เนาะ ตรงนี้ดูให้หมก เลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปดูมันนะครับมันไม่มีเลย วิ่งมาครับ วิ่งมาครับ กระโดดฟาดกับฟาดสิครับ ฟาดสิครับ เก็บของแป๊บ นี่ไหน วิ่งเข้ามาครับ ฟาด ฟาด เก็บครับ เก็บ แค่เก็บกัน ข้างหน้ายังไม่ไปครับ เราต้องฟาร์มของให้หมดก่อน ต้องสมุดตรงจุดเกิดให้เอาหมดก่อนครับ ค่อยไปตรง ขึ้นตึกนั้นเนาะ เพราะตึกนั้นต้องสู้กับหุ่นยนต์ด้วยหุ่นยนต์จะไม่เป็นมิตรนะครับ จะไปสู้กับเรา เฉพาะไอ้หุ่นยนต์ที่ถือเคียวนะครับ โอ้โหโหดมาก ที่ถือ ที่ขุบฝาข้าวครับ โหดมาก ถ้าโดนจังๆนี่ ถ้าไปเริ่มต้นนะครับ โดนจังๆนี่ เยอะกว่าไป30เลยครับ ต้องระวังให้ดี แล้วก็จู๊เก่งด้วย เราต้องรอบโจมตีแต่ข้างหลังครับ มันก็ไม่ช่วยเลย ถ้าจะให้ดี เบ่งเบนการสู้ กับหุ่นยนต์ตอนช่วงตรงครับมันจะดีที่สุดนะครับ เก็บแป๊บ นี่นะอุ้ย เดี๋ยวก็ไป ใส่เยอะเลย ตรงนี้มีอะไรที่เก็บได้ก็เก็บไปก่อนนะครับคลิกขวาไปกลางยุค ของนะครับ อะไรที่เก็บได้ก็เก็บไปก่อน โอเค แล้วก็ตามผมมาครับ ข้างหน้าครับ นี่ ตรงแหล่งน้ำครับจะมีกระติกจะมี ที่ใส่น้ำครับก็ ให้ หยิบมาครับ หยิบมา แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ ก็วิ่งกลับไปที่ยานครับแล้วก็ไปยากข้างบนนะครับ ไม่มีอะไรครับ มาดูข้างในยานครับยาก เดินไปก็ยากนี้ก่อน ก็เก็บน้ำมัน แล้วก็เก็บนม2ขวดครับ ก็ไปตัดชุดใหม่มาครับตรงนี้ ใช้1กระแป๋งตรงนี้ใช้3กระแป๋ง แล้วก็ ไอตรงนี้ใช้1กระแป๋งครับ รวมกันเป็น3 4 5 5กระแป๋งครับ ก็ดึงวงมา5รอบครับ โอเคครับแบบนี้ครับ ไปครับไปครับ วิ่งครับวิ่งวิ่ง มันจะมีหยอกอาหารด้วยนะครับ กระบอกน้ำ ต้องคอยระวังไว้ให้ดีครับ เกมนี้สมจริงมากๆ ไม่ต้องไปสนใจครับมันเป็นแค่ที่ปลูกผัก ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ แล้วก็มีปืนมีอะไรด้วยนะครับ ซึ่งต้องใช้กระสุนด้วยเป็นกระสุนโปเตโต้ อุ้ย เจ็บเลยนะครับ10 damage เชียว ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปยากมั้งเลยครับสรุปว่ามีแค่2ถังครับ ใช้แค่2ถัง ต้องมาเก็บสิ่งของครับ ให้ของที่ใช้งานได้ครับ แงะมาให้หมดครับไปเก็บได้เก็บไปครับ เก็บไปครับ เก็บไปครับไปครับ แค่นี้ครับถือค้อนเหมือนเดิมครับ วัววัว วัว ตบวัวสิ ตรงนู้นมันจะมีแบตเตอรี่ครับ ก็ค่อย วิ่งไป ในจะมีหุ่นยนต์ด้วยต้องสู้กับหุ่นยนต์ครับ จะฟาร์มของข้างหน้าก่อนนะครับ ก่อนขึ้นไป เราจะได้พร้อมครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอ ดู skill ของผมได้เลยว่าผมจะสู้กับหุ่นยนต์เก่งไหม เดินมาอย่างเท่ครับ เดินมาช้าๆ ใจเย็นๆมากเลย แค่นี้ก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็รอบคอบเลยนะครับ เพราะ หุ่นยนต์ตีแรงมากครับช่วงแรก เรารอบคอบไปก่อนจะดีนะครับ ช่วงนั้นที่ยังไม่ปืนก็รอบคอบน้อยหน่อยครับแต่ก็ต้องรอบคอบเนาะ เราจะได้ไม่ตายนะครับ โอเค ไปชิบโอเคไปครับไปชิบโอเค มีประมาณ กี่ตัวครับ มา สู้ครับสู้ ผมจะสู้ไม่ต้องสู้ กระโดดสิ2 กับ 1อุ้ย เรียว56ครับ เขายังมาจากวงนั้นครับ โห พีชีพสักชัก กินแป๊บนะครับ ฝาก ขอครับเกมนี้ต้องรอบคอบด้วยครับ เมื่อกี้ผมไม่รอบคอบไง ผมบอกท่านผู้ชมแต่ผมไม่รอบคอบก็เลยตกมือ หรือว่ามันไม่มีที่กั้นครับ หรือว่าไม่มีที่กั้นครับ นี่ก็มันจะเป็นเหมือนสถานที่จริงครับ มีบาเรียย่างหง นี่ไม่มีครับ ต้องรอบคอบหน่อยอะ มันไปอย่างช้าๆครับ กินนมด้วย <laughs> มีเสียงอู้ด้วยครับ อันนี้ไม่ใช่เกม Minecraft ใช่ไหมเวลาเราเจ็บ มา เฮ้ยติดบัก ติดบัก ติดบักงั้นก็เสกสิครับ เรื่อยแบบ นี่แหละ ได้บล็อกนะครับอันนี้ นี่แหละ ไปทำเป็น กับดักก็ได้ครับ ให้หุ่นยนต์เดินสะดุก ไอแบตเตอรี่นี้ผมจำได้มันต้องเอาไปเสียบที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เป็นเวิร์กช็อป ที่เราจะอยู่มันต้องไปเสียบเนาะ แต่ทำไม มันให้เก็บไม่ได้แค่มันต้อง ฟาร์มของทั้งหมดก่อนครับ โอเค โอเค ไปครับไปต่อ ปั๊มเอาไปไหนครับอ๋อนี่ แกจะบอกเลยว่า ไอเทมบัคครับ ก็ต้องใส่หมวกให้ครบด้วยนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะมีอะไรที่ผมพลาดไปผม คิดว่าอย่างนั้นนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะผมเคยเล่นมาแล้ว มันจะมีกล่องแบบนั้นครับ อยู่ชั้นล่าง ทำไมผมมองไม่เห็น ต้องไปดูหน่อยแล้ว ลงตรงนี้ จึ๊บจึ๊บ ฟังพอตรงนี้ก่อนครับ อู้ของดี ไปดูตรงนี้ก่อน นี่ไงมีตรงนี้ด้วยผมลืม เนาะ อ๋อนั่นไง กุ้งสำหรับแกหรอกครับ ตรงนี้ครับ ทำไมมันเก็บไม่ได้นี่ กินแกหยอกก่อนครับ อร่อย เสียงอู้ด้วยครับ เสียงอู้เป็นเสียงจีบของไมน์คราฟสมัยเก่าอะครับ เสียงอู้ มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เพิ่งสปอนใหม่เรา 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 อุ้ย อย่าตกนะครับ อย่าตกนะครับ เพิ่งสปอนใหม่เรา มันน่าจะเพิ่งสปอนใหม่นะ ตรงนั้น อย่าเพิ่งไปยุ่งเลยครับ ไม่ใช่สถานที่ที่เราควรไป เพราะว่ามันจะเป็นที่ที่มีหุ่นยนต์ฟาร์มข้าวเยอะมากครับ ซึ่งมันตีแรงมาก แต่มี30ลูก แต่ช่วงหลังๆ ดาเมจมันก็จะน้อยมาหน่อย แต่ก็ต้องระวังอยู่ดีครับ ผมว่าเอาไปตรงนั้นดีกว่า เดี๋ยวฟาร์มตึกนี้แล้วก็ มาดูที่ย่างของครับ มาดูที่ย่างก่อน กลางคืนแยกด้วยครับ ต้องดูให้แน่ชัดครับ ให้ออกจากปล่องแล้ว ดูเซตการแต่งตัวของผมครับ นี่คือเซตการแต่งตัวของผมครับ เป็นไง เสื้อก็เป็นเสื้อใส่กระสุน <laughs> กระสุนบักเกิ้มเลย กระสุนบักเกิ้มแบกได้ไง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ